ครับผมเดี๋ยวเราเทคนิคหนึ่งที่สำหรับเครื่องนี้นะครับที่ดีมากเลยคือเราสามารถปรับ Fluence ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึงสูงเลย ซึ่งทำให้เกิด แอล ไอ โอ บี Laser Induced Optical Breakdown ที่บริเวณได้ตั้งแต่เราเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้เกิดที่ epidermis จนถึง dermis เลย ดี อี เจ ก็ได้นะครับนี่เนี่ยเดี๋ยวหมอจะคนไข้เนี่ยจะเป็นปัญหาหลุมสิวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูลักษณะหลุมสิวก่อนนะครับ อ่า นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเห็นชัดกว่า นะครับอ่านี่นะครับจะเป็นจะเป็น rolling อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีสิวอยู่ด้วยเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะไอพีตรงนี้จะเป็นลักษณะ rolling นะครับ นี่นะครับมีพังผืดลังอยู่ข้างบนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีรอยดำรอยแดงสิวนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเห็นนะครับว่าว่าจะเป็นลักษณะ rolling นะครับ scar แล้วก็มีสิวตันอยู่บ้าง นี่นะครับเดี๋ยวหมอจะมาเน้นตรงนี้เป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวหมอจะฝั่งฝั่งนี้หมอจะใช้เอ่อ double layer เทคนิคส่วนหนึ่งครับ ศูนย์จุดสองจ้ะ เดี๋ยวดิขอถุงมือค่ะ สู้สู้
การให้สัญญาณด้วยนะคะ
มิกสู้ตายตายไปเลย นี่ฝั่งนี้จะเป็น double layer เทคนิคนะครับนี่เบาๆก่อนครับ หลอกให้ตายใจ หมอจะดึงผิวเยอะนิดนึงนะครับเลเซอร์จะได้ลงไปได้ประสิทธิภาพดี อุ้ยจมูกเบี้ยวไม่ใช่
ตายไหม
ตอนแรกนะครับ ตอนแรกแกน X นะนี่ part ที่สองนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นอ่าอันแรกจะเป็น โหมด fractional กระตุ้นบริเวณ low fluence ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะใช้เป็น high fluence นะครับผม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม โอ้โห ตอนนี้ถ่ายเลย ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับหน้าตรง เอากล้องเอากล้องเอากล้องมาถ่ายเลยเออ ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ ว่าทำไมหน้าแบบ ขนาดเลยเหรอ จะเป็นลมจริงนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำขนมอะไรให้นางหน่อย โอเคหนึ่งสองสาม ไม่เห็นนะซูมอย่างนี้แหละเออ ให้หมด อันนี้จะเป็นโหมด High Fluence นะครับผมหนึ่งสองสาม จริงลักษณะ contact นะครับโฟกัสคือหัวจะติดกับผิว แรกนะครับ ป้ายทา เยอะๆเลย สถานีพัฒน์ที่สองนะครับ ไฟมันจะเป็นลมละ มีมีน้ำอะไรหน่อยไหมครับผมขอขอน้ำดื่มให้ให้ ให้น้อง โอเคสอง part แล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อ่า ฝั่งนี้ครับผม หนึ่งสองสาม ไม่ดูต้องมาแบบนี้ เออ มุมนี้ให้มันเห็นเห็น โอ้โห ขอโทษทีคิดว่าเด็กหมอทำลายข้าวของอีกแล้ว โทษทีครับ หน้าผากหนึ่ง part เนาะ โอเค part แรกนะครับ เรามาดูสิ่งที่ทำไป อ่า กอสกอสกอส เนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบนี้ได้นะครับ เป็น เรื่องปกตินะครับ จะช่วยเป็น Pico induced plasma induced pico effect นะครับผม ตอนนี้หมอเน้นไปนะครับ โอเคฝั่งนี้ต่อนะครับ part ที่สองครับผม หนึ่งสองสาม เอียงหน้าหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้น้องเขาดีกว่า เออให้น้องเขาดีกว่า อันนี้ part ที่สองนะครับผม จุนต้องมาแบบนี้เออหนูต้องคอยแบบดูให้ให้มันโอเคเนี่ยหนูก็มาตรงหลังหมอสิเออ โอเค อันนี้คือเราเสร็จไปทั่วหน้าแล้วนะครับเรามาดูกัน คือขอวิดีโอเดี๋ยวมาสรุป ไม่ต้องเอาฐานมาฐานนะเก็บไปเลยไม่ต้องวางนี่ก็ได้เออ อ่าเรามาดูกันนะครับผม คือ อันนี้นะครับ อ่าเหมือนกับของเนี่ยจะมีเป็นซีรั่ม oozing เป็นพลาสมานะครับผมออกมา ซึ่งจะเป็นค่อนข้างจำเพาะสำหรับ คือเลเซอร์ชนิดอื่นน่ะพวก fractional ซี โอ ทู อะไรแบบเนี้ยสมัยก่อนใช่ไหมครับ มันจะทำให้เกิด coagulation คือความร้อนมากกว่า มันจะหายไปเลยหรือไม่ก็ไหม้พูดง่ายๆไหม้ไปเลยแต่นี้เนี่ยมันทำให้เกิดช่องว่างโดยที่อ่าเป็น oozing ลักษณะนี้นะครับซึ่งพวก fractional infini อะไรต่างๆ อาร์ เอฟ ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อ่านี่เห็นไหมอันนี้จะแบบเยอะนิดหนึ่งอ่า เนี่ยนะครับอ่าเนี่ยครับจะเป็นลักษณะซีรั่มซึ่ง ไม่ใช่เลือดอย่างเดียวนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะซีรั่มด้วย นี่เห็นไหมอ่าน่าสนใจมากในการ healing ของแผล โอเค ขออนุญาตนะครับผม ตอนนี้หมอจะขอโฟกัสหลุมลึกนิดนึงนะครับ นิดเดียว เน้นเฉพาะจุดนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเสร็จแล้ว